รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับไอเดียดีๆเพื่อบ้านสวยๆของคุณกับวิกกี้และรายการ Ideas Today by Hafele ค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้มีไอเดียมาฝากเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยภายในบ้านของคุณนะคะ จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ ความปลอดภัยภายในบ้านก็เป็นเรื่องราวที่ทางรายการของเราได้หยิบยกขึ้นมานำเสนออยู่บ่อยๆนะครับ เพราะเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว ในสังคมยุคปัจจุบันที่มีแต่ข่าวคราวเกี่ยวกับเหล่าบรรดามิจฉาชีพผู้ไม่หวังดีต่อชีวิตและทรัพย์สินของเรานะครับ และไอเดียเพื่อความปลอดภัยของเราในวันนี้ก็คือ การเลือกอุปกรณ์ Locking System สำหรับบานประตูครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไส้กุญแจ ลูกบิด deadbolt หรือแม้แต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบต่างๆ จะมีความสำคัญอย่างไรกันบ้าง เลือกแบบไหนดีต้องติดตามชมกันครับ
สวัสดีค่ะคุณราชัน
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณราชันคะพูดถึงความปลอดภัยในบ้านของเราเนี่ยคุณราชันมีอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
พูดถึงเรื่องความปลอดภัยเนี่ยแน่นอนสิ่งแรกที่จะตามมาก็คือระบบล็อกนะครับ ทีนี้ระบบล็อกเนี่ยก็มีหลายประเภทหลายแบบนะครับ
ค่ะ
เราลองมาดูกันอย่างเช่น ตัวแรกก็จะเป็นไส้กุญแจนะครับ เป็นลูกบิด เป็น deadbolt หรือเป็น electronics lock นะครับ วิธีการใช้งานของแต่ละชนิดเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ตามพื้นที่การใช้งานจุดติดตั้งด้วยนะครับ
และส่วนการติดตั้งและการใช้งานเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยเรามาดูกันถ้าเป็นลูกบิดหรือเป็น deadbolt นะฮะก็ไม่ได้ยากอะไรมากก็จะมี template สำหรับการเจาะติดตั้งอยู่แล้วนะครับในตัวเอ่อถ้ามาดูนิดนึงก็จะเป็นในส่วนของ Electronics Lock หรือเป็นตัว Mortise ตัวไส้กุญแจนะครับในชุดนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ตัว Mortise เข้าไปเสริมนะครับในการ
อืม
ฟิตตัวไส้กุญแจเข้าไปอีกทีนึงนะครับแต่ว่าการติดตั้งก็ไม่ได้ยากมากครับก็คือใช้ระบบ routing ทำตัวช่องติด Mortise เข้าไปอีกทีนึงก็สามารถติดตั้งได้ตามปกติครับ
ค่ะแล้วส่วนสถานที่ที่ติดตั้งเนี่ยมีที่ไหนบ้างคะ
เอ่อคือโดยปกติแล้วนะครับถ้าเป็นลูกบิดหรือเป็น deadbolt เนี่ยก็อาจจะติดตั้งภายในนะฮะเป็นภายในบ้านนะครับแต่ว่าด้วยที่ว่าต้องการความปลอดภัยสูงเนี่ยรุ่นที่เป็นไส้กุญแจแล้วก็เป็น electronics lock เนี่ยอาจจะส่วนใหญ่เนี่ยในในบ้านเรานิยมติดหน้าบ้านหรือว่าเป็น main main entrance แบบนี้นะครับ
ความนิยม อ่าในบ้านเราเนี่ยมีรุ่นไหนบ้างที่แนะนำไหมคะ
เอ่อถ้าเป็นความนิยมนะครับในบ้านเราแต่ว่าด้วยที่ว่ามีการ adopt
ค่ะใช่
เอ่อ western culture เข้ามาเยอะนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยในบ้านเราเนี่ยก็ยังชอบลูกบิดกับ
ค่ะ
deadbolt อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องโรงแรมหรือเป็นโรงพยาบาลนะครับส่วนใหญ่ก็เริ่มใช้เป็นเอ่อชุดก้านโยกนะครับที่ใช้คู่กับตัวไส้กุญแจและ mortise นะครับเพราะว่าเอ่อดูแข็งแรงกว่าแล้วก็ให้ความปลอดภัยมากกว่าครับ
อื ม อืม มีฝากถึงคุณผู้ชมไหมคะคุณราชัน
ถ้าเราพูดถึงเรื่องระบบล็อกนะฮะก็คืออยากจะฝากเรื่องเอ่อสีนะครับให้เหมาะสมกับเอ่อตัวสีของประตูของท่านนะครับแล้วก็เอ่อความหนาของประตูนะครับเพื่อไม่ให้มีการผิดพลาดในการติดตั้งนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังจะมีฟังก์ชันเอ่อเพิ่มเติมนะครับหรืออาจจะเป็น
ค่ะ
Master Key หรือเป็น Key Alike นะครับตามความเหมาะสมนะครับ
อืม ค่ะแต่ฟังก์ชันหรือสีเนี่ยจะมีมากกว่านี้อีกใช่ไหมคะคุณราชัน
ใช่ครับยังมียังมีเพิ่มเติม
เอาเป็นว่าเรามาพูดคุยกันพรุ่งนี้ดีกว่าไหมคะพอดีว่าเวลาของเราทั้งสองคนก็หมดลงแล้วนะคะก็สำหรับวันนี้วิกกี้ขอขอบคุณคุณราชันสำหรับคำแนะนำของเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพจะต้องแข็งแรงทนทานยากต่อการงัดแงะและทำลายนะครับ รูปลักษณ์และดีไซน์ต้องตอบโจทย์ความเป็นตัวคุณ แต่จะให้ดีที่สุดก็คือควรเลือกให้เหมาะสมกับความต้องการในการใช้งาน ติดตั้งให้ถูกวิธีใช้งานอย่างระมัดระวัง บำรุงรักษาสม่ำเสมอและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือความมีสติตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทนั่นเองครับ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของความปลอดภัยในบ้านยังไม่หมดแค่นี้นะคะอย่าลืมติดตามชมพรุ่งนี้เวลาเดิมสำหรับวันนี้วีกีและคุณราชันขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ